คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหุ้นดาวโจนส์ VIP กันต่อ ดาวโจนส์ VIP เมื่อคืนออก 05539 0 0 5 5 3 9 สูตรที่เราฟันไม่มาเลย มาเลข 5 มาเลข 0 มาเลข 3 สูตรที่ 1 พลาดไปนะครับ สูตรที่ 2 มาเลข 3 สูตรที่ 3 มาเลข 5 มาเลข 0 ถือว่าจับผิดไป เราจะใช้สูตรใหม่ในการคำนวณ เมื่อมันพลาดแล้วก็หาสูตรใหม่ มาทำต่อ สูตรดาวโจนส์ VIP 2 ตัวมา 1 ตัว สูตรมีอยู่ว่า 10 บนบวก หน่วยบน บวก 10 ล่าง แล้วก็มาตั้งไว้ได้เท่าไหร่ก็บวก 7 คงที่นะครับ จะได้ตัวเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว 3 บวก 5 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 ก็ใส่เลข 2 2 บวก 7 ได้เลข 9 งวดต่อมาเข้าที่เลข 9 นะครับ ต่อไป 9 บวก 9 บวก 0 9 บวก 9 ได้ 18 บวก 0 ได้ 18 ก็ใส่เลข 8 8 บวก 7 ได้ 15 ก็ใส่เลข 5 งวดต่อมาเข้าที่เลข 5 ต่อไป 9 บวก 2 บวก 5 9บวก2ได้11ลงท้ายเลข1 1บวก5ได้เลข6 6บวก7ได้13ก็ใส่เลข3งวดต่อมาเข้าที่เลข3ต่อไป8บวก2บวก3 3ตำแหน่งนี้นะครับ8บวก2ได้10ลงท้ายเลข0 0บวก3ได้เลข3 3บวก7ก็ได้เลข0งวดต่อมาเข้าที่เลข3ต่อไป6บวก6บวก2 6บวก6ได้12ลงท้ายเลข2 2บวก2ก็ได้เลข4ใส่เลข4 4บวก7ได้11งวดต่อมาเข้าที่เลข1นะครับ ต่อไป6บวก1บวก5 6บวก1ได้7 7บวก5ได้12ก็ใส่เลข2 2บวก7ได้เลข9งวดต่อมาเข้าที่เลข2นะครับ ต่อไป2บวก7บวก0 2บวก7ได้เลข9 9บวก0ก็ได้เลข9 9บวก7คงที่ได้16ก็ใส่เลข6งวดต่อมา เข้าที่เลข9ต่อไป5บวก5บวก3 5บวก5ได้10ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้เลข3 3บวก7คงที่ ก็ได้เลข0เพราะฉะนั้นดาวโจนส์ VIP ของเรา งวดวันที่24ได้เลขเด่น เลข3และเลข0นะครับ VIP วันที่24 24 มีค.
ได้เลข3และเลข0สูตรที่2จะมีเลข1เลข2สูตรที่3จะมีเลข5เลข6จับ3สูตรชนกันนะครับ แอดจะฟันสูตรแรกเหมือนเดิม ใครเห็นต่างก็ไปวินได้สูตรแรกไม่มาเลยเมื่อวานนี้ จับชุด 3 1 3 2 3 5 3 6 0 1 0 2 0 5 0 6ฟันให้4ชุด เด่น และ4ชุดรองนะครับ สมาชิกพิจารณาดู ชอบยังไง ชุดไหน หรือกันไว้ด้วยหรือจะจับวินเองก็ได้ ใครจะดูหวยไทยช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ หวยไทยจะวางไว้ช่องนี้ ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย